ให้คุณอีกด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นแจกเลยดีกว่านะคะตอนนี้สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้ค่ะในส่วนของ Gift Voucher นะคะมูลค่าสูงสุดกว่า 4,000 บาทและ 8,000 บาทขอแจกให้เป็น 8,000 บาท
ครับ มา
8,000 บาท 5 รางวัลค่ะ
เลย8 บาท 5 รางวัลบัตรเครดิตครับบัตรเครดิตที่อยู่ในตัวนะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะอยากชมคุณต้นชัดๆอ่ะอีกหนึ่งท่านค่ะเดี๋ยวรบกวนลงทะเบียนให้นิดนึงนะคะ
มาเร็วมาเลยมาเลย เชิญเลยครับโอ้โหเยี่ยมมากขอบพระคุณครับพี่ผู้ชาย เชิญฮะ มามีพี่ผู้หญิงหนึ่งคนครับมาเลย
มีอีกไหมคะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เชิญจ้า อีกสองอีกสองใช่ไหมฮะ
อีกสองค่ะอีกสองค่ะ
อีกสองครับมาเร็ว 8,000 อีกสองครับ
แจกให้เลยค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
ด้านไหนฮะ ด้านนี้มีใช่ไหม
วันนี้ท่านไหนคุณแบงค์นะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมปุ๊บต้องลงทะเบียนนะ
จ้ะ ครับผม
แล้วก็ชมคุณต้นแบบชัดๆเลยนะคะติดต่อเจ้าหน้าที่นิดนึงค่ะ
ถูกต้อง ใช่ฮะเชิญครับมาอีกไหมครับมีไหมหนึ่งรางวัลสุดท้ายครับ 8,000 แจกฟรีในวันนี้ครับรางวัลสุดท้ายแล้วมาเร็ว
หนึ่งรางวัลสุดท้ายค่ะอยู่ตรงไหนเอ่ย
บัตรเครดิตครับ
ของธนาคารอะไรก็ได้ค่ะมาเลยค่ะ
ใช่
ทุกสถาบันการเงินค่ะ
มาเร็ว เร็วเร็วจะเปิดไปที่คอนเสิร์ตแล้วฮะนี่ไงที่ผู้หญิงนี่เสื้อเขียวด้วย
มาเลยค่ะอ่ะอีกหนึ่งท่านมาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลยแพทชินามชอบตรงนี้แหละ
เชิญฮะ แพลทินัมนี่เราแทบจะเข้าไปกราบแทบอกนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากฮะยินดีด้วย
เป็นผู้หญิงสวยและรวยมากนะคะชอบตรงนี้แหละแน่นอน
นี่นะฮะ ปัญหาสำคัญมากเลยบางทีอาจต้องไปผ่าตัด
โอ้คุณเส้นเลือดขอดนี่ทรมานมากจุก
Impress ช่วยคุณได้นะครับช่วยคุณได้จริงเพราะว่าเขาจะทำให้ด้านของเส้นเลือดระบบเส้นเลือดดำของคุณเนี่ยไหลเวียนดีขึ้นนะครับผมแล้วก็รอยแตกลายนะครับที่เปรียบเสมือนเป็นแผนที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่คุณเป็นเด็ก
ค่ะ อ่าฮะ
มันจะจางหายไปด้วย
แน่นอนนะคะกับนวัตกรรมตัวใหม่ล่าสุดฉลองครบรอบ
นะครับ
10 ปีสปาชาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแจกให้เป็น 4,000 บาทนะคะอีกสำหรับ
มา
4 รางวัลละกัน
สุดหล่อขอ 4,000 ครับ
ขอเป็น 4,000 บาท
ถ่ายรูปเลยครับพี่นะมานี่เลยฮะนี่เลยครับ
คุณพี่บอกว่ายังไม่อยากออกสื่อ
เยี่ยมมาก
ชอบตรงนี้แหละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาอีกเอาอีกเหรอคะ
เอาอีกเหรอฮะเอาอีก เอาอีกครับเอาอีกเอาอีก เอาบังหน้าจ้ะ
บังหน้าด้วยบังหน้าด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
เอามา อีก3รางวัลแล้วกันมีอีกไหมคะ ตอนนี้ใครที่มีบัตรเครดิตอยู่ในมือค่ะทุกธนาคารเลย
ครับผมมา
อีก 3รางวัลสุดท้ายอยู่ตรงไหน ได้รับ
มีไหมครับ
gift voucher เสร็จแล้วนะคะคุณต้องลงทะเบียนนะเพื่อรับสิทธิ์ในการตรวจเช็คนะคะกับปัญหาศิลปฟรีค่ะเขากับโปรโมชั่นต่างๆมากมายตอนนี้คุณต้นพร้อมแล้วก็รออยู่แล้ว
จ้ะ ถูกต้องเลยครับผมแต่ว่าทางด้านของแฟนๆสาวๆของต้นเนี่ยพร้อมไหมเอ่ย
พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมฮะ
ไม่ได้ยินเสียงเลย
ฝั่งนี้ดังฝั่งนี้ไม่มีเลย
ฝั่งนี้เงียบมาก
ฝั่งนี้เล็งกล้องอย่างเดียวเลยซูมอย่างเดียวเลย
ถ้าอยากชมกันแบบใกล้ชิดชมกันแบบชัดๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดให้สำหรับคุณต้นหน่อย
โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค
พอได้พอได้นะคะ
มาเราอยากจะเจอกับต้นแล้วใช่ไหมฮะ โอเคนะครับถ้าจากเจอแล้วนะครับกรี๊ดต้อนรับต้น AFC ได้เลยครับ
สวัสดีครับ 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 โอ้โห เวที ขอเชิญแขกโต๊ะจีนด้านหน้านะฮะ มานั่งด้วย เพลงแรกครับสบายๆก่อนเลย เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกวนๆเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจต้องตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอม จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ Oh, yeah. สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับ พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไงมีดีมีเลวร้ายมาทดสอบตอบไว้ฉันไม่สน ถึงโลกที่เห็นวกวนมีเธอจับมือฉัน เท่านี้พอ ฉันขอแค่เท่านั้นก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้ว คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ โอ้ ไม่มีใครมานั่งที่ VIP เลยเหรอครับ ไม่มีใครสนใจจะมานั่งเลยใช่ไหมฮะ ยืนมากระวังเป็นเส้นเลือดขอดนะครับ โอ้ ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจ คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ สุดท้ายสุดท้ายแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ Yeah. Oh, oh. อันนี้วิดีโอหรือภาพนิ่งครับ วิดีโอนะฮะ วิดีโอผมไม่ไปผมไม่ชอบออกกล้อง ภาพนิ่งใช่ไหมครับโอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็ ยืนมากๆนะครับใครที่เป็นเส้นเลือดขอดก็มานั่งที่ VIP ได้นะฮะมาลอง อันนี้สนใจเกี่ยวกับสุขภาพความงามด้วยเหรอครับ รูปร่างเหรอครับ ตอนนี้มีปัญหาอะไรครับ สะโพกใหญ่นะฮะ เซ็กซี่ดีนะครับสะโพกใหญ่นะฮะ อ่ะ ผมชื่อต้นครับ ยินดีที่รู้จักนะครับก็ ถือว่างานนี้เป็นงานที่เหมาะกับผมมากนะครับในรอบ1 เดือนนะฮะ ความผอมเป็นประโยชน์ก็ครั้งนี้แหละครับก็ อ่ะมาฟังอีกเพลงนึงแล้วกันเพลงนี้เพลงช้าๆนะครับสวัสดีคนที่เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ เพลงนี้ก็ค่อนข้าง ใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับเนี่ย ล่าสุดไม่ช่วยแก้เลยโอ้โห ปิดป้ายไฟไปเลยไม่ช่วยอะไรเนี่ย เพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆอีกหนึ่งเพลง จากวัน นี้อยากจะหยุดพักใจ พอแล้วไม่อยากจะรักใคร ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า ปล่อยเวลาให้เลยผ่านพ้นไป ปิดใจไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายจากนี้ฉันคงไม่รักใคร ง่ายๆอีกแล้ว Yeah โอ้โห นึกว่าอยู่ในผับ แผนกวิดีโอเราเริ่มนิ่งแล้ว เธอก็เป็นอีกคนที่จากไปแล้ว เหมือนเดิมใจเดิมๆกับคนที่โดนทำร้ายจนเริ่มไม่ไหว กี่ครั้งจะลองได้รักใคร ก็เทไปทั้งหัวใจ ให้เขาไปไม่เคย คิดเผื่อใจไว้ โอ้ เคยมั่นใจว่าเธอคือคนสุดท้าย ของหัวใจ เป็นคนเดียวที่ดีที่มีความหมายเกินยิ่งกว่าใคร และเธอนั้นก็ทิ้งไปปล่อยทิ้งฉันไว้ให้เจ็บ ให้ปวดร้าวอยู่กับทุกเรื่องราวที่เธอได้ฝากไว้ จากวันนี้อยากจะหยุดพักใจ พอแล้วอยากจะรักใคร ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า ปล่อยเวลา ได้ผ่านพ้นไป ปิดไฟให้หน่อยได้ไหมผมมันแสบตา แต่จากนี้ฉันคงไม่รักใคร ง่ายๆอีกแล้ว เอาเป็นแบบธรรมดาก็ได้พี่ จะเมาแล้วเนี่ย โอ้เย่ รอให้อีกวันอีกคืน อีก2 ปี จากนี้ ขอมีเธออยู่กับฉัน ก็พอแล้ว ได้ไหม จากวันนี้อยากจะหยุดพักใจ ขอใช้เวลาที่เหลือเพื่อดูแลใจที่มันอ่อนล้า ปล่อยเวลาให้เลยผ่านพ้นไป ปิดใจไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายจากนี้ฉันคงไม่รักใครง่ายๆอีกแล้ว Yeah จากนี้ฉันคงไม่รักใครง่ายๆอีกแล้ว ขอบคุณครับ ดีนะที่ไม่ร้อง เพราะว่าผมก็ห่างหายจากวงการเวทีไปนานนะฮะ เพลงตัวเองก็ไม่ค่อยได้ร้องเท่าไหร่ ก็อาศัย แถวนี้แหละครับช่วยๆกันทำมาหากินนะฮะ